สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เราก็กลับมาเล่นกันต่อกับเกม Call of Duty Black Ops 2 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นด่านที่ชื่อว่าคามานะครับ ที่อยู่ที่เกาะเคแมนนะครับ ปี 2025 นะ เดี๋ยวภารกิจหลักของเราก็คือให้ไปตามหาคามานั่นเองนะ ซึ่งน่าจะเป็นอาวุธทางไซเบอร์นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะว่ามีอะไรมั่งนะ ปืนที่ใช้อยู่ก็จะเป็น PDW57 นะครับ เป็นอันใหม่ คล้ายๆกับ P90 เลยเนาะ ดูอันอื่นต้องมีอะไรบ้างนี่นะ โอเคไม่มี เดี๋ยวเอาปืนนี้แล้วกัน มีลายใหม่มาด้วยนะ แต่เราไม่แต่งครับEOTech เปลี่ยนเป็นนี่กัน Military Scanner นะครับ อันใหม่เป็นที่ติดที่เก็บเสียงนั่นเอง แล้วก็ติด foregrip นะครับ ให้มีความแม่นยำมากขึ้น เรามาดูอีกอันหนึ่ง อันนี้เป็นปืนใหม่ครับ KAP40 นะ เป็นปืนพกนั่นเอง โอเค อันอื่น เดี๋ยวเรามาดูอันอื่นก่อนมีอะไรมั่ง Special Spring Knife นะครับ ก็ Ballistic Knife นะครับ มีแต่ละอันก็ใช้ไม่เหมือนกันด้วยนะ อันอื่นมีอะไรอีกเปล่า มี Light Machine Gun ลูกซองอันใหม่นะเป็น R870 MCS เป็นลูกซองแบบ pump action นะครับ ความรุนแรงสูงนะครับ และก็ระยะด้วยนะไม่มีละ ต่อไป Assault Rifle นะครับ อันใหม่ก็เป็นสวะ556 คล้ายๆกับปืนซิกนะ ปืน SIG นั่นเอง นี่จะเป็น Assault Rifle ที่มีความเร็วในการลั่นนะครับ สูงแล้วก็แรงถีบระดับปานกลางนั่นเองนะ แต่เดี๋ยวเอาคนนี้ละกัน Light Machine Gun นะ นี่ละกัน MK48 กระสุนเยอะดี แล้วก็ติด Dual Band Scope นะครับ เป็น Night Vision ก็มีตรวจจับความร้อนด้วยนะกระสุนเพิ่มไว้ใช้ในยามคับขันนะติดกริปนะ โอเค ต่อไป grenade ระเบิดมือก็ไม่มีอะไรนะมีก็เหมือนเดิมนะระเบิดแสงกับ XM31 นะ Access Kit อันนี้อันใหม่เป็น Hold Breath คือหายใจกั้นหายใจได้นานขึ้นนะเมื่อใช้ Sniper Rifle นะครับ ก็ Access Kit เหมือนเดิมนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย
Asegúrate que toda la inteligencia relacionada al dron esté disponible antes de nuestra próxima discusión.
China would pay billions to get their hands on this drone.
จีนจ่า ยเงินเป็นล้านเหรียญนะครับ
Buen fortuna de Falco.
เพื่อโดรน
Good karma.
เพื่อให้โดรนมาอยู่ในมือนั่นเองนะ
The cyber weapon.
Wait, there. Right there. You see that?
มันเป็นโลโก้ขององค์กรในสหรัฐอเมริกานะ
Cross-reference image with active U.S. corporate logos. Cross-reference worldwide.
โอเคลองค้น ดูซิว่ามันคืออะไร
Wait a minute, wait a minute. It's Colossus.
มันคือโคลอสซัสนะครับ
Karma weapons on a floating city.
อาวุธของ คามาอยู่ใน
That's how they got so close to the mainland.
เมืองลอยน้ำนะครับ
Salazar, prep a covert response team ready to go in 60 minutes. Inform Admiral Briggs. We're getting really close to Menendez.
เราเกือบจะเข้าใกล้เมเน เดสแล้วนะ
DPW, I gotta get some answers from the horse's mouth. I'm going to see Woods at the vault. First things first. Karma.
โอเค เราวันที่ 12 มิถุนายน 2025 นะ เดี๋ยวเราจะไปที่ โคลอสซัส
Icarus 9, you're cleared for landing on deck 7.
นะครับที่ Cayman Island นะ
Maintain current heading, all looks good.
Copy that. Icarus 9 beginning descent.
Comms are open, Fareed. We're all listening.
Okay. The ID bands identify you as Union inspectors.
อ๋อไอ้สร้อยข้อมือ
You'll have access to most areas
ไอ้ กำไลเขาเรียกว่าสาย รัดข้อมือนะจะเป็น
except the one you actually want. The central records computer is subject to increased security.
เหมือนกับว่าเป็น รหัสผ่าน นั่นเองนะให้เราเข้าไปใน
Access is only permitted via retina scan.
บริเวณโคลอส ซัสได้นะ
That's
แต่ถ้าจะเข้าไปในลึกกว่านี้อย่างเช่นในคอมพิวเตอร์
where Ziggy comes in.
In short, the CRC's our best shot at locating Karma before the Falco's people.
บันทึกส่วน กลางเนี่ยจะต้องใช้
Fareed, did you manage to access the personnel files?
การ สแกนม่านตานั่นเองนะ
Not yet. The encryption is very complicated.
You're smart. I have faith in you. Section out.
So this is how the 1% live.
เรามีโอกาสรอด แค่ 1% เอง
You know, if this wasn't an op, I believe I'd get myself a little hot chick action here.
<laughs> อุ้ย เหมือนฮาร์เปอร์เริ่มแบบว่า ถ้าภารกิจนี้ไม่สำเร็จก็ควงสาวไปเล่นที่นี่ซะเลยนะ
ASDs. You think they're expecting trouble?
It's the richest city in the world.
เป็นเมืองที่รวยที่สุดใน
Which makes it a likely target for Raul Menendez.
โลกนะ ครับ โลซัสรีสอร์ท
Hey, you break it, you pay for it. That's how it is here.
เข้าไปดีกว่าทำภารกิจนะครับ
I couldn't even pay for a broken wine glass in this place.
All visitors must remain inside the scanning chamber until directed to proceed by a security officer.
Okay,
เอ้า
stay cool.
วิโอ้โหอันนี้เป็น ตรวจจับอาวุธนี่วะซ่อนอะไรไว้ในเท้าวะเนี่ย
Whoa, hey, we're working on the remodeling downstairs. It's probably from the site.
Sir,
please remain where you
เดี๋ยวเราจะไปที่ CRC นะ Center Record Control
I thought we were burned that time.
Relax, Harper. I told you the shielding would work. The scanner couldn't see a thing. Okay, now just show your ID and walk right through.
Computer Record Center Computer CRC นะ
Hello, ladies. We're from the Union.
โอเคเรามาจากสหภาพนะครับ
That's it.
People don't do a whole lot at Colossus.
What is this?
นี่อะไรวะโฆษณานาฬิกานะ นาฬิกายืมเพื่อน
It's an automated system.
น่าจะยืมเพื่อนต้องยืมเพื่อนแล้วแหละนาฬิกาแบบนี้นะ
We're all going to hell, man.
โซล่านะครับโอเคลิฟต์มาแล้วปะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในนะครับ นี่ โอ้ยวิวสวยมากเลย
Wow, look at that. This place is unbelievable, huh?
นี่สถานที่นี้โคตรสวยเลย
What do you figure it costs to spend a weekend here?
เราต้องเสียเท่าไหร่สำหรับพักร้อนเนี่ย
Making a year.
No shit.
มากกว่านายทำงานเป็นปีเลย
Wonder Menendez rallies so much support.
สถานที่หรูขนาดนี้นี่น่าจะจ่ายแพงน่าดูนะ
Proceed to the insertion point.
เดี๋ยวฮาร์เปอร์แยกกันตรงนี้นะครับ เอา
How you doing, beautiful?
Excuse you, creep.
ฮาร์เปอร์ชนสาวซะงั้นนะ
So far, so good.
Hey, you shouldn't be in here.
เอ้าอุ้ยตายหาแล้ว
We have Union IDs.
โอเคเรา
Okay.
เฮ้ยใครวะ
I'm in.
Go ahead.
Colossus recently employed private military contractors to augment its regular security team. All ex-Cuban militia.
No shit, we just ran into some of them.
โอเค PMC เป็นทหารรับจ้างนะ แสดงว่ามันมีอะไรสักอย่างแน่เลย
All right, Ziggy. Time to go to work.
โอเคซิกกี้เป็นแมงมุมนะครับไว้สำหรับ สอดแนมนั่นเองนะ
Harper, the security team's been compromised by PMCs. They're hostile. Watch for anything suspicious. We need to know their objective.
Understood.
ตอนนี้โคลอสซัสมันจ้าง PMC มานะ ซิกกี้สามารถไต่ขึ้นไป ได้รอบทิศทางนั่นเองนะ โอเคครับ
Watch the gap coming up. See you can jump across.
ซิกกี้สามารถกระโดดได้นะครับ
Wait, what are they doing?
Planning explosives.
ทำอะไรอะวางระเบิดเหรอ เฮ้ย
You're going to blow the ship?
PM
Not before they've secured Karma. Harper, heads up. The mercs are priming explosives on board.
มันวางระเบิดเอา ไว้นี่ว่า
I'm tailing some of these guys right now. They're headed your way.
Damn it! We better get moving.
โอเคเดี๋ยวเราต้องไปแล้ว โอเคเดี๋ยวช็อตตรงนี้นะครับ
Okay.
เป็นตู้ไฟฟ้านั่นเองนะไปไปไป ปึ๊บปึ๊บไต่ท่อไต่ท่อ ไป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  ไต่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  ปึ๊บปึ๊บ เอาเฮ้ยเดี๋ยวผิดทางตรงทางนี้โอ้ ผิดกรรม โอเคไต่ไต่ท่อไต่ท่อ โอเคไปทางไหนทางนี้นะ เฮ้ย กระโดดครับ ไต่ไต่ไต่ท่อไต่ท่อโอเคกระโดดอึดเรียบร้อย โอเคไปต่อ
There's our mark.
โอเคถึงจุดหมายแล้ว ช็อต
Taser section.
เนี่ยช็อตช็อตช็อตนี่ช็อตช็อต ช็อตช็อตนี่เนี่ยช็อตเรียบร้อย เอาละ
Scanning now.
โอเคสแกนม่านตานะครับ เอาอุ้ยตายฮะมันรู้แล้วโอ้ย
It's the PMCs!
พวก PMC มันรู้แล้ว
Harper, you were right. They're already inside the server room. Let's go!
ฮะสแกนม่านตาดู
Come on, come on!
Access granted.
Ready?
Enemigo atravesando la puerta!
Go!
ไป นั่นแหละ นี่เนี่ยเอาระเบิดไป
Clear.
โอเคเคลียร์ โอเคเดี๋ยวเราไปดูตรงนี้ก่อน access นะครับ
Fareed, I need to be able to ID the enemy. Live link the PMCs listed in the personnel files with their biometric IDs.
โอเคเดี๋ยว คุยกับฟาริดนะครับให้เอา ID ของ ศัตรูมานะ
Upload the data to my HUD.
You got it.
โอเคอัปโหลดข้อมูลนะครับ เอ๊ะไปเรามา ดูดิ
Placing the uplink. You sure this will work, Fareed?
<laughs> I thought you had faith in me. Okay, we're in.
The Karma weapon may have been smuggled on board alongside regular supplies.
โอเคอาวุธคาม่านะครับค้นหาดูอาวุธคาม่านะ
Search supply manifest, keyword Karma.
โอเคค้นหาดู
Nothing.
ไม่ใช่เหรออ้าว
Search automated security systems, keyword Karma.
โอเคค้นหาระบบป้องกัน
We're missing something.
ไม่ใช่เหรอโอเคกด D นะครับแล้วก็ลากเมาส์ไปทางซ้าย
Search security camera image database, text recognition, Karma.
โอเคใช้กล้องค้นหาดูนะครับคาม่านะอ้าวเฮ้ย
There. Karma isn't a weapon.
คาม่าไม่ใช่อาวุธ
It's a woman.
เป็นผู้หญิงนะ
Chloe Lynch,
ลุย ลินช์
former employee of Tacitus, recently resigned.
เคยทำงานอยู่ที่แท็กซิ ทัสนะ
Now we know her name. We can track her location on the ship.
ตอนนี้ลาออกแล้ว
Upstairs, Club Solar.
ที่ชั้นบนขับโซล่านะ
Section, you hear that? More PMCs outside the door.
แย่แล้ว PMC มาแล้ว
Fareed, we have enemies right outside. No way round. Open the CRC room door.
นี่ นี่ จอก
Harper, Karma is not a weapon. She's a girl. I'm sending you her picture now.
Got it. Hey, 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 hey. That's the chick I saw in the elevator.
นี่แน่ระเบิดไป
She's in Club Solar, but you better make it there fast. The PMCs are moving on her right now.
I'm on it.
ระเบิดไม่มีนี่วะ ระเบิดแสงป้าย เอ๊ะหมดหรือยังวะ น่าจะหมดแล้วแหละไป โอ้ย โอเคหมดหรือยัง <laughs> มีแล้ว มากลหนักเลยแล้วกันมา ไม่ต้องแล้วเล่นของหนักเลยนี่แหละ มา เข้าไปไง โอเครีโหลดแป๊บหนึ่ง นี่เนี่ย มาใช้ระเบิดควันเหรอ โอเค เคลียร์ ไป โอเค เข้าไปในลิฟต์นะครับ
Split up. Take the elevator to the upper floor.
Understood.
โอเค เดี๋ยวเรา
I'll regroup with Harper.
ขึ้นลิฟต์ไปชั้นบนนะ ไปรวมกับฮาร์เปอร์นั่นเอง
Chloe!
You!
Chloe!
โอ้ย
You need to come with me now!
นายต้องมากับฉันเดี๋ยวนี้
I'm Mike Harper, a Navy SEAL.
ผมไมค์ฮาร์เปอร์นะครับ จาก Navy SEAL
Listen, you hear me? Your life is in danger!
ตอนนี้ชีวิตคุณ อยู่ ตกอยู่ในอันตรายนะ
Terrorists are coming for you now!
Terrorists?
พวกก่อการร้าย
What are you talking about?
กำลังจะมาตามล่าคุณนะครับ
Chloe! They've been sent by Raul Menendez!
พวกมันถูกส่งมาโดยลาอูเมเนเดสนะ
Secure her, Harper. We're on our way.
โอเค เราไปในคลับโซล่านะ โซล่าคลับนั่นเองนะ
Hey, how come he doesn't have to wait in line?
ครับ Union ID ครับ โอเค เข้าไปได้
Sorry, sir. We're very busy tonight.
สาวสวยทั้งนั้นเลย นี่ ซูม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  ซูมโอ้โหปลักกัก โอเค ไปกันต่อดีกว่า ทำภารกิจต่อ
Have a nice evening, sir.
โอเค เข้าไปได้นะครับ
Harper, where are you?
แจ่มๆทั้งนั้นเลย
We're on the dance floor.
ฮาร์เปอร์นายอยู่ไหน เนี่ย
On my way.
อ๋อ อยู่ใน
Section, I'm in position on the club balcony.
เวทีนะครับอยู่ที่เวทีเต้นนะ ซูมซูม ซูมซูม อิ่มอิ่มแล้วกู ไปโคอี้อยู่ไหนวะ โอเค เดี๋ยวตามหาโคอี้กันนะครับ อยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อ อยู่เวทีเต้น อ๋อ อันตรงนั้นนั่นเอง โทษครับ โทษครับ โทษครับ
We have to leave now, Chloe.
โอเค เราต้องไปแล้วโคอี้
At least 10 mercs taking hostages.
เวรกรรมเดี๋ยวปอกกู้มาแล้ว
He's got hostages. Hold fire.
จับตัวประกันไว้อีก โอ้โห โอ้ยมันจะเอาตัวโคอี้ไปนะครับ
Salazar, take the shot.
ซาซ่า ยิงได้เลย
No shot. Too many hostages.
ยิงไม่ได้ครับ ตัวประกันเยอะไป ยืนหัวโดขนาดนี้มันยังยิงไม่ได้ไอ้ซาซ่า โอ้โห เดี๋ยวฟ้องลุงตู่เลย โอ้ยยิงแล้ว หนีก่อน นี่เนี่ยคายเหลวนะซะ โอเคไปทางซ้ายไปทางซ้าย
Moving!
ไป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 
Let's go, the main
โอเคไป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 ออกไปทางประตูหลักนะครับ
Last man! Set!
โอเคPMC มาเต็มเลย
DeFalco has Karma. We're in pursuit. We need you to track their movements, Fareed. We can't let them get off the ship.
โอเค ตอนนี้รู้แล้วว่าไปทางไหนนะ
We're U.S. Navy SEALs. Yeah, listen, you need to open the armory.
โอเคนายต้องเปิดคลังอาวุธนะครับ ให้คนของคุณเตรียมพร้อมนะครับ
Focus. All right? You need to get this done.
โอเค เราต้องทำภารกิจนี้ให้สำเร็จ
What happened?
DeFalco detonated a fucking bomb outside the nightclub. He's got the girl.
ไอ้เดฟอลเกอร์ มันวางระเบิดไว้ตรง
Patches in the security cameras for this deck.
แถวๆไนท์คลับนะ รอบนอกไนท์คลับนั่นเองอันนี้อะไรอ่ะ สนับไฟฟ้านะครับ มีอาวุธอะไรมั่งไหม เต็มเต็มเลย อาวุธของเราดีที่สุดแล้ว เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ มีคลังอาวุธเปล่าวะ ไม่มีอีก เอ๊ะ ไปไปไป
There! He's in the mall. Let's go!
โอ้ยมันอยู่ในมอนี่ว่ะ
They really want this Karma chick bad.
โอ้ยฮาร์เปอร์
Fareed! DeFalco's blowing the ship!
Is that son of a bitch still on board? I'm not sure. I can't see. We can't let that DeFalco bastard escape.
เวรกรรมดีนะเพื่อนไม่ตาย โอเค
Damn it, we gotta pick up the pace, man!
อะไรวะ ยิงไม่โดน เล็งออกสดิบดี โอเค ไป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  โอเคสำรวจดูดิ ไป เอาระเบิดถึงเนี่ย โอเคเรา
I have him! Exiting the mall!
โอเคออกไปทางเดอะมอลล์นะ ไอเลวนั่นทำฉันหัวเสียแล้วนะ
I'm working on it!
โอเค เปิดประตูนี้ดูมีอะไรเปล่าวะ อ๋อเป็นโดรนนั่นเองนะ
Fareed, can you hack an ASD unit at remote station 55?
โอเคเดี๋ยวให้ฟาริดแฮก
Station 55.
ASD นะครับ
55, got it! Set parameters.
สถานี 55นะ
ID monitor and protect.
Get it open!
โอเคเปิดประตู เอ้ยเปิดประตู
Colossus' defenses are now armed to respond to a terrorist attack.
โอ้แย่ แล้ว
Automated security will target armed personnel as hostile.
ในระบบ ป้องกันของโคลาซัส นี้จะ
That includes the enemy?
จับคนที่ถืออาวุธเป็นศัตรูนะ
Armed personnel.
At least it's not all bad news.
โอเคเฉพาะคนที่ถืออาวุธนะครับ มันจะเป็นศัตรูนะครับ โอเคก็ไม่เชิงว่าเป็นข่าวร้ายซะทีเดียวนะ นี่แน่ โอ้ย
We're losing ground. We gotta move.
โอเคพวกโดรนพวกนี้มันเห็นเราเป็นศัตรูหมดเลยนะ อุ้ย โอ้ยต้องทำลายแล้วแหละ ตัวประกันนี่วะ
Briggs ain't gonna be happy if DeFalco gets Chloe off this ship.
ไป โอ้ sniper นี่วะ โอเค น่าจะโดนนะ โอเค เราต้องไปให้เร็วกว่านี้นะครับ
It's the cell phone!
Block the signal!
Okay, working on it.
โอเค ไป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  วิ่งไปทางนี้นะครับ เอ้ย อย่าระเบิดตรงนี้ ปุ้ม <laughs> ไป ระเบิดไป ไปไปไป โอเค เจอตัวเดอะฟอลโก้แล้ว โอเค ต้องวิ่งอย่างเดียวแล้ว ต้องไปให้ทันนะครับ โอเค ไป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  เดี๋ยวผมจะหนีไปได้นะครับ เดอะฟอลโก้ อย่าเพิ่งไป เจอตัวแล้ว มา ต้องหนี อุ้ย
Lights out, fucker.
โอเค ตายสักที
So, help me with the garbage.
So, without your expertise, Menendez's plans for Celerium will have hit a roadblock.
โอเค ตอนนี้ เราก็ได้ตัวคาม่ามาแล้วนะครับ
It may slow his progress, but it won't stop him. He'll get what he wants. Believe me.
โอเค ด่านคาม่าก็เรียบร้อยแล้วนะ คาม่าก็ปลอดภัยนะครับ เดอะฟาโก้ก็ตายนะครับ ที่ด่านต่อไปก็ Suffer with me นะ เอาไว้คลิปหน้าแล้วกันนะครับ <coughs> โอเคครับ ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ